สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง กาเด้นทรี Channel
สุดยอด <laughs> ไป
<laughs>
ช่วย
วันนี้ช่อง Garden Tree จะมาอาบน้ำซาน
มีอาบน้ำแดงๆน้ำสัน
ใช่ เมื่อวานนี้น้ำยังไม่แดงเลย
เออฝนตกหนักเนอะเมื่อคืนนี้
แม่แล้วตอนนี้กำลังจะมีคนข้ามแม่น้ำซานจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้
นี่ กำลัง นี่
กุ๊กกิ๊กก็เคยข้ามนะ
เนี่ย จริงเหรอ
ใช่เดินข้ามปิวเลยกุ๊กกิ๊กอะปิวจับเพียนแน่
ฟิวไปกับน้ำใช่ไหม
ใช่ นี่เข้ามาแล้วนี่
นี่
เห็นไหม
คอยดูว่าเขาจะปิวไปโอ้โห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 
ถ้าไปทำไร่ทำสวนที่นู่น
อยู่ฟากนู้นแสดงว่าฟากนู้นมีที่คนเยอะเนาะกุ๊กกิ๊กเนาะ
ใช่กว้างมากเลยกว้างขวางขนาดเลย
เออ
นี่เขากำลังเริ่มจะมาแล้วเขาต้องเดินไป
เขาไม่กล้ามาแน่เลยแล้วเขาเห็นเราถือกล้องหรือเปล่า
ไม่เขากล้ามาเขาต้องเดินไปข้างบนแล้ว
จริงเหรอ
แล้วมันมันจะไหลมาข้างล่างไง
เออเป็นเคล็ดลับเหรอ
ใช่ ถ้าเราเดินตรงนี้แล้วมันก็จะไปตกตรงนั้น
ไหนไหนไหน
น้ำแรงไง
เดี๋ยวเราดูดิเขาจะเดินยังไง ว่าคนคนคนอะไรนะมืออาชีพมืออาชีพเวลาเขาข้ามน้ำทรายเขาข้ามยังไงเนาะ
โอ้มาเบิ่งเด้อ
ใช่บอไม่ใช่เขาตั้งใจมาเล่นน้ำเหมือนเรานี่บอกุ๊กกิ๊ก ฮะ
ตอนนี้เพื่อนก็จะข้ามทางนั้นเลย
นี่นี่เขาต้องเดินสวนน้ำขึ้นไปเนาะ
แม่
เอาแล้วเขาจะขึ้นตรงไหนกุ๊กกิ๊กเขาจะขึ้นตรงเราหรือเขาจะไปขึ้นที่อื่น
รอดูกูก็ไม่มั่นใจ น่าจะมาขึ้นตรงนี้นะ
โอ้เขาข้ามมาแล้วนี่ไงเขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเขาเริ่มมาแล้วเขาเริ่มมาแล้ว เขาแบกอะไรเขาเป้อะไรมาถามเขาดูดิ
อันน่าจะเป็นกระเป้ของคนชนเผ่ามง
ฮะ มันมีอะไรในเป้เต็มเลยน่ะมีขวดน้ำอะขวดนึงแต่ว่าอุ๊ย
มีหลายๆอย่างเลย
อ่าเขาจะข้ามตรงนั้นเลยเขาเขาอายเรา เขาอายเราเขาเลยจะข้ามตรงนู้น
เข้ามา
ฮะโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้ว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 
มาใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาใครอ่ะ
มาแล้วมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้ว ไหลมาแล้วโอ้จริงด้วย
ไม่ใช่มา ไม่ใช่มา
เย้สำเร็จ <laughs> โอ้
ฮะมันเล่นเหรอแม่น ส่วนมาวะ
<laughs>
ไปติดตายางมั้ง เออ เขาไปติดตายางมาเคยเห็นไหม
ไปทำอะไรนะ
นี่ข้าง
กรีดยาง
ติดตายาง
คืออะไรติดตายาง ติดตาต้นยาง
ยาง เอายางมาเพาะพันธุ์
อ่า
ไม่รู้เหมือนเดิมเลย
รู้รู้ก็คือขยายพันธุ์ต้นยางไง
เหรอ อ๋อ
ข้ามไหม กล้าเปล่า
อืมไม่ได้
<laughs> นู่น แก๊งแก๊งคุณวิทูลคุณอันแน่กับประกันนะคะ ปาร์ตี้กันอยู่หลัง หลังโน้น ส่วนเรา
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ส่วนเราเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ นี่
อยู่น้ำทั้งวันเลย
เออเล่นน้ำกันทั้งวัน
ไม่สบายแล้วหนู
เราไปตรงนู้นเราก็โดนยุงกัดเนาะฉะนั้นเราก็อยู่ตรงนี้แหละ
เป็นไข้ยุงดีกว่าเออไม่ไม่
เป็นหวัดดีกว่าเป็นไข้ยุงเออ
เป็นหวัดเด้อ
คุณคะยังไม่หมดเลย คุณจะทำผูกนะ <laughs> เสือ
เสือเสือ
ไป
ถึงสิบอะไรอ่าอะไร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 นะ
อะไรคะ อะไรคะ
หนึ่งถึงสิบ
คุณอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
อะไรทำสกปรกที่สุด
อะไรนะ
หนึ่งถึงสิบอะไรทำสกปรกที่สุด
หก
อ๋อ <laughs> มีคนอยู่ร้อยคน
จ้ะ
จาก ก้าวข้างหน้าเนี่ย
ฮะ มีคนอยู่ร้อยคน
ใช่เขาจะเดินข้าม
อ่า
หากัน แล้วหนึ่งถึงร้อยคนไหนจะอ่าจะพลัดตกหน้าผา
ฮะ ยอม
เอาบ่เดี๋ยวที่ทวนคำถามเด้อ
เออ
มีอยู่ร้อยคน
เออ
แล้ว <coughs> ตรงนั้นเป็นหน้าผาใช่ไหม
เออ ข้างหน้าเป็นหน้าผา โอเค
ใช่มีคนอยู่ร้อยคนเรียงกันแล้วเลขไหนจะตก
เออ เลขหก เดี๋ยวนะ เลขเก้าสิ เพราะคนคนที่เก้าเก้าออกถูกไหม <laughs> ถูกหรือผิดหัวเราะแบบนี้คือถูกหรือผิดอะ
<laughs> ถูกถูกถูก ถูกน้องคนที่เก้าดิ
โอเค มีอีกไหม
แป๊บนึงคิดก่อน
คิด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 แล้ว
ขวดอะไรตั้งอยู่บนถนน กลางถนน
ขวดอะไร
อ่า ตั้งอยู่กลางถนน
ขวดอะไร เดี๋ยวนะคิดก่อน คิด มีใบ้ไหม มีคำใบ้อีกไหม
ตำเอ้า
ฮะ
ขวดตำ
ขวดตำ ตำถนน ขวดตำรวจ ขวดตำอะไร
ยอมยอม
อะยอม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 
ยอมยอมยอมจริงเปล่า
ยอมจริงๆยอมจริง
ขวดตำรุนคุณตำรวจ
ๆเออกล้าคิดเนาะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แล้วนึงคิดก่อน เดี๋ยวคิดกัน
เออคิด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  อ่ะติ๊กตอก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 
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ผีอะไรเข้าวัดไม่ได้
ผีอะไรเข้าวัดไม่ได้ผีบ้า เอาถูกเหรอถูกจริงเหรอ ทำไมผีบ้าเข้าวัดไม่ได้
เอาเพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ายาพ่อเพิ่นอยู่ทางไหนเด้ แล้วเพิ่นล็อก เพิ่นล็อกประตู แล้วพี่มาสิเข้ามาได้คือบ่ล่ะ
ผีอะไรก็เข้าไม่ได้หรอกถ้าล็อกประตูน่ะ
เดี๋ยวคิดอีกกันแป๊บนึง
เออคิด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  อ่ะคิดเร็ว
นะ แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคิด
<laughs>
คิดไม่ออก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว stop ไว้รอ stop ไว้รอ นี่บรรยากาศแม่น้ำล่องซาน
เด้อ มามันมันมันไม่คำอย่างว่าลืมเว้ย
ฮะ
เดี๋ยวคิดก่อน
<laughs> เล่นน้ำกัน อ่าให้เวลาคิดให้เวลาคิดเดี๋ยวจะพาชมวิวล่องซานก่อน
ว่าอย่างน้อย
หืม
แป๊บนึงคิดก่อนคิดก่อน ทำ
ปลาอะไรไม่มีก้าง
พึ่งพึ่ง เออตัวนี้แหละ
<laughs>
ปลาอะไรไม่มีก้าง
เออ
ปลาทูเหรอ
เอาปลาทูไม่มีก้างเหรอ
เออมีเนาะ ไม่รู้
ไม่รู้จริงเหรอ
เออ ปลาอะไร
ปลาท่องโกไงไม่มีก้าง
ปลาต้องโก
รู้จักไหมปลาท่องโก
รู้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 
เออ
ที่เขาจิบกาแฟมันบอกอ๋อ
เออ <laughs>
แป๊บหนึ่งเด้อปลาอะไรไม่มีหัว
เออ ปลาอะไรไม่มีหัว ปลาใบใบดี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 ใบหน่อย
ไม่มันก็หมดแล้วดิ
<laughs> ใบนิดนึงใบนิดนึงเร็วใบนิดนึง
เออไม่มันก็คือจบเลย
ใบแม่แม่ ปลาอะไรไม่มีหัว
เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ต้อยพอดเพลงลงให้แน่
มา
ปลาอะไรไม่มีหัว
เออ
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาอะไรไม่มีหัว
ใช่ ปลาอะไร ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลาอะไรไม่มีหัว
ใช่
ปลาหัวแตก
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ปลาอะไรไม่มีหัว ยอมเอายอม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  ปลาอะไร
ปลากระป๋อง
ทำไม <coughs> เออปลากระป๋องไม่มีหัว
เอามามาต่อต่อ
อะไรอะไรอย่างไร
อะไรสูงกว่าฟ้า
อะไรสูงกว่าฟ้าเครื่องบิน
ในใจ
พระอาทิตย์
ในใจ
ไม่โทร
ไม่
ปลาอะไรอะไรสูงกว่าฟ้า
ใช่
อะไรสูงกว่าฟ้าพระจันทร์
ไม่ใช่มันมีพอคู
พอภูสระอู
นี่
ภูเขา
โอ้ยอยู่ตรงนี้เอง
ภูเขาต้นไม้
ไม่
อะยอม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 
คิดดีๆสิมันอยู่กับเรา
มันอยู่กับเราด้วยเหรอ
ใช่มันอยู่กับเรา คิดดีๆคิดดี
สระอูพอภูอยู่กับเรา ไม่รู้ยอมอะไร
ๆหน้าผาก
เดี๋ยว ไม่เข้าใจ
เอาดิ เอาดิหน้าผาก
หน้าผาก
ใช่
แล้ว แล้วอะไรนะเหนือกว่าฟ้า
อืม
เกี่ยวยังไงหน้าผากกับฟ้าเกี่ยวอะไรกัน
ยี่หวานลองลองเหลือกดูหน้าผากเห็นมั้ย
ใครกล้าคิด
เนี่ยลองเหลียวบ้างเห็นมั้ยลองเหลียวบ้างหน้าผาก
อ่ะเหลียวเหลียวดิเหลียวดิ
เนี่ยบ่เห็นเห็นแต่คิ้วเลย
คิ้วยังเห็นอีกเหรอ
ใช่ดินี่
เฮ้ยทำไมเห็นเรายังไม่เห็นคิ้วเลย ไหนนะลองดูคิ้วอ่ะ ไม่เห็นนะเวอร์แล้วเวอร์แล้วโกหก
เห็นแล้วเห็นหน้าผากวะล่ะเห็นหน้าผากวะล่ะนี่
แล้วกิน
เห็นเหลียวเห็นฟ้าเห็นฟ้าเห็นบ่นี่หน้าผากเหลียวบ่เห็น
อีกมาอีกมาอีกอะไรดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
อะไรดี
ก่อนเด้อ
เออ เขาเล่นกันไหมแบบนี้ใน โรงเรียนเขาเล่นกันไหม
ไม่
คำถามแบบนี้นี่
มันเป็นคำถามห้องปสอง
ฮะ
ปสอง
แล้วตุ๊กกิ๊กปอไหน
มห้า
มห้าเขาไม่เล่นกันแล้ว
แต่ยังจำได้นะ แป๊บนึง
นี่เรากำลังเล่นคำถามปสองกันเหรอเนี่ย
เดี๋ยว
อ่ะ
มันหมดแล้วหรือยังวะมันมีเยอะนะ
มันต้องมีอีกสิ
มันมีเยอะ
เออมีต้องประกันอ่ะจะยูรู้เยอะแต่ว่าประกันคาปาร์ตี้อยู่ประกันเลยไม่ว่างมาเล่นกับเราเลยทีนี้
อืมอย่าง
เออ
คิดกันเด้อ
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกไปอ่ะ
ปลาอะไรสามารถบินได้
ก็ปลาบินไง
ปลาบิน
<laughs> ไม่เคยเห็นเหรอปลาบินอ่ะ
เออ
มันมีนะประเทศไทยปลาที่มันบินแบบว่า
บินเหนืออากาศเนี่ย
มันก็จะบินแบบว่าสมมติสมมติน้ำใช่ไหมมันก็จะบินฟิวขึ้นอ่ะฟิวขึ้นเดี๋ยวฟิวอย่างเงี้ยฟิวอย่างเงี้ย
ไม่ปลานี่ไม่บินอย่างนี้
ฟิวขึ้นอย่างเงี้ย
ปลานี่มันจะอยู่บกก็ได้ มันมันเดินในขี้ดินเนี่ย
เดินในขี้ดิน
ปลา เนี่ยมันเดินในขี้ดิน
เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน ปลาอะไรเดินในขี้ดินด้วยเหรอ
ใช่มันเดิน
ปลาปิก้า
อยู่ในน้ำเหรอ
ปลา
ปลานี่มันโบแมนปลา
บ่อแบนปลา
เออแต่ตั้งชื่อมันว่าปลา สมัยยังน้อยเออ
สมัยยังน้อย
แม่น
สมัยคุณยังน้อยรุ่นดิฉันยังน้อย
ฉันฉันฉัน
คุณยังน้อยเหรอ
ใช่ตัวเล็กๆเล็ก
ปลาอะไรวะ ปลาอะไรคือ
ๆมันสามารถเดินได้นะปลานะนะ
ปลาตีน
ปลาที่
เอา
มันบินได้เหรอ มันบินได้เหรอ
เอ้า ก็คุณบอกว่ามันเดินได้อ่ะ
ถามจริง
มันเดินได้ไงปลาตีนปลาตีนมีมีขา
มันเดินได้ ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้ว
ใกล้เคียงแล้วเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
บินได้ อะยอม
ปลาอีแตะ
ฮะ อะไรนะ
ปลาอีแตะ
โกหกละ
จริง
ปลาอีแตะ
ใช่เคยเห็นบ่อีแตะ
ไม่ค่อย แล้วมัน <laughs> คุณโยนใช่ไหมคุณก็เลยมันก็เลยบินได้ใช่ไหม
ใช่ไงอย่างนี้ แม่นบ่ล่ะแม่นบ่กิ๊กว่าอะไรเนี่ยว่ามันบ่แม่นปลาแต่มันย่างได้
กา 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 กาคิดเนาะ
มาพี่วันลองทายมา
นะ
ลองทายมา ลองทายมา
เดี๋ยวดิพี่คิดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยว
ถามอะไร
ปลาอะไรอยู่ในขวดก็เอาแล้วปลา
ฮะ ปลาอะไรอยู่ในขวด
ก็เอาแล้ว เออเอาปลาอะไรอยู่ในขวดเอา
เออปลาอะไร ปลาอะไรอยู่ในขวดน้ำปลาปลาร้า
เอาปลาอะไรอยู่ในขวดเอา
ปลาร้า น้ำปลา ปลาอะไรอยู่ในขวด
ไม่รู้จริงๆเอ้ามึงมึงพูดไปนะ
จริง ปลาอะไร
ปลากระป๋อง
เอ้ยกระป๋องกับขวดไม่เหมือนกันกระป๋องก็คือกระป๋องขวดก็คือขวดดิขวดก็คือแก้วอ่ะ
เหรอ อ๋อ อ๋อ
เออ
อ๋อ ยาวใหม่
เออ คิดสิคิดคำถามปสองอุ้ยใครเล่นน้ำน่ะ โอ้มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำเพิ่มเหรอ
ปลา ปลาอะไรเนาะ
โอ้เด็กน้อยมาเล่นน้ำ
เดี๋ยวแป๊บนึง
คิดคิด
โอ้คำนี้เอาไม่ได้เนาะ
มีคำเอาไม่ได้ด้วยเหรอ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง คิดก่อนเนาะโอ้ยไม่รู้
<laughs> ลองถามพี่โตยดิ ถามใครดี
เอาขวดตำรุนเนาะ
ฮะ
เอาขวดตำรุนคุณตำรวจเนาะ เอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่มีใครรู้แล้วล่ะไป
เออเออเออ
ไอ้ต้อยไอ้ต้อยปิดเพลงให้แน่สิไปหา ไปไปเราไปจะเถียงไป
ไป
บางทีไอ้ต้อยอาจจะงู
จริงเหรอ
ใช่
ไออันแน่ไม่รู้
ไม่รู้หรอกสองสามคนนั้นไม่รู้
เออ เออเอาไปกุ๊กกิ๊กไปถามสิ ไอประกันกุ๊กกิ๊กมีข้อสงสัยอยากจะถามคุณถามพี่อันแน่ด้วยเอา
ถาม ถามหมดสองหมดสาม
ถามพี่โรดด้วยเอา
ถามหมดสี่เลย
เออเอาใครรู้ตอบกุ๊กกิ๊กหน่อย
ใครรู้เออใครรู้ตอบนะ
พี่จะถามว่า คิดว่าพี่วันเป็นแม่จริงๆหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่
ถามว่าอะไร
แล้วกิ๊กจะถามว่า
คิดว่าพี่วันน่าจะเรียกพี่หรือเรียกอาโกดี
ประกัน
แรงแรง
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้
เอ้า
แรง
ยังให้เดาเนาะ
เออ
กุ๊กกิ๊กถามสิ
มาเด้อ
ถามว่าอีหยังอ่ะ
เร็ว
ขวดยังตั้งอยู่กลางถนน
อะไรเอ่ยตอบก่อน
ขวดเออ
ต้องว่าอะไรเอ่ย
ขวดอีหยังตั้ง
อะไรเอ่ยตั้งอยู่กลางถนน
อะไรเอ่ยขวดอะไรเอ่ยตั้งอยู่กลาง
ขวดไง
เออเออเออขวด
ถนน
อ่ะอ่ะก๊อปอ่ะ ครับ
ประกัน
จะให้กด
ทำไมคุณพาดพิงก๊อฟขนาดนี้
ได้
ฮะ
ไอ้ตัวตอบเลยเด้อ
เออ
พี่รอด
เขียนแน่คิดคิดคิด
ไม่คิดหรอก
ขวดอะไรตั้งอยู่กลางถนนเอาน้องฟิงน้องฟิงช่วย
ไป ถามพ่อเจ้าไป
ยังมาแป๊บนึงเอาละ
ขวดยังก็ได้
ฮะ
ขวดยังก็ได้
ขวดยังไง เดี๋ยวแน่ ขวดอะไรตั้งกลางถนน
อันนี้เด็กปสองเล่นกันนะนี่เด็กปสองลาวเล่นกันนะนี่คำถามนี้น่ะ
ขวดอะไรก็ได้
พอดีสมองมันอยู่ปหนึ่งครับไม่ทันแล้วตอนนี้
อีกไปนึงอ่ะขวดของคนข้างเฮือนเนาะ
ขวดของคนข้างเลยของก๊อฟ
มา
ขวดที่เขาไม่เอาแล้วไง
ไม่มา
เออสวัสดีครับพี่ปิง ยอม
ยอม
ยอมอยากรู้ละ เอาไปกลับเรา
ขวดขวดที่เขาไม่เอาไว้ข้าง
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้างถนนไงก็เลยไม่ต้องงามไง
อ่ะเฉลยเฉลยเฉลยให้เขาดิ
เราก็ไม่รู้ เฉลยสิ
ขวดตำรุ่น
คุณตำรวจ
พี่รู้จักแต่หมวดตำหลอย ถูกไหม
เอ๊ะหนังตายกลางถนนเลย
หมวดตำหลอย
ว่าตำรวจ
ไปไปไป
ไม่กล้าแปล
หมวดตำลุนมายังไงเนี่ย
ไปไปไปต่อเราไปหาคำถามเด็กปสองกันต่อ มีมีคำถามไหนนำเสนอไหมพวกพี่ไม่มีอะไรจะถามกันแล้วดิประกัน
ฮะ
อืม
คำถามเด็กปสองนี่
มีอีกบ่
นี่
มียัง
อืม
มียังให้ตอบบ่
มันอะไรใหญ่ที่สุดในโลก
มันอะไรใหญ่ที่สุดในโลก คิด
มันไม่มีอยู่จริง
อืม
จริงเหรอ มันไม่มีอยู่จริง
ไม่ใช่
รักแท้แพ้อะไร
จะถึก
รักแท้แพ้ใกล้ชิด
ผิด รักแท้แพ้เงิน
รักแท้แพ้ใกล้
เล่นตัวเอง
พอจบ
เออ เองตอบเอง
อ่า
สนุกสนุกสนุกอยู่คนเดียว
เอาไอ้ต้นแม่นยังไอ้ต้นมันมันยังใหญ่ที่สุด
ฮะ
มันยัง
กินกันต่อเลยมันบ่มีดอก
อะไรเนี่ย
คือค่ะ
เอาถึงหัวโตเลย
ปลายังบ่มีหัว
ปลาตะโก
เอาไป
ไม่ใช่ปลาต้องโกเป็นปลาไม่มีก้าง
เออเอาจะบอกเขาทำไม
อืม
ปลาอะไรไม่มีหัว
ปลากระป๋อง อืม
ทำไมทายถูก
เนาะ
บ่มีหัวบ่มีห่างเครื่องกลางคาบตอน
ฮะ
เดี๋ยวเฮ้ยโมเมน หัวมีหัวหัวมี
ไม่มีหัวไม่มีหางครึ่งกลางขาดท่อน
เครื่องกลาง
คาบตอน
คาบตอนด้วยเหรอ
ไม่มีหัวไม่มีเออไม่มีหัวไม่มีหางข้างกลาง
คำถามภาษาลาว
ครึ่งกลางคาบตอน
อืม
เร็วกุ๊กกิ๊กสู้
แมว แมว
แมน
แมว
แมนแมน
ๆยอม
ยอม
ไม่หีบไม่หีบ เอาคำถามนี้เอาเอาคำถามนี้เอา
เอาละ
เออเอา
หีบตอน เดี๋ยวว่าลืมแล้ว
ไก่ไก่กับแมวได้เกิดก่อนกันเอ้า
อะไรนะ
ฮะไก่กับแมว
เออไก่แมวได้เกิดก่อนกันนะ
ไอ้ไก่กับแมวหรือไก่กับไข่
อืม
ไก่พม่า
ผิด
อะไรครับ
แมวแมวสปปลาว
อ้าว
อืม
เลยเนี่ย
มีสิ
ไก่เป็นไก่ไทยเหรอ
เอาไก่ตีพม่าไอ้เนี่ย้
เอ ยค่อยก็เอาแมวสปปลาวไง
เอาวะ
เออ
คำตอบค่อยไม่ใช่คำตอบเจ้าเนี่ย
เอาวะ
โรงเรียนไม่
ไก่กับไข่อะไรเกิดกว่ากัน
เดี๋ยวลองกันอ่ะ
สวดผู้รู้มีหูอยู่ข้างกลาง
ฮะ เอออะไรแปลกอะอะไรนะ
เอาไม่ไม่ไม่ก่อน
ภาษาภาษาลาวครับ
สวดปูรูมีรูอยู่ตรงกลาง
โมเมนต์โมเมนต์ โอ้ลืมซื้อไปโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
สวดปูรูมีรูอยู่ตรงกลางคุณพูดเมื่อกี้เนี้ย
โมเมนต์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  แต่หูลืมละ
ไก่กับไข่อะไรมาก่อน
อืม
มาพร้อมกันเพราะว่ารถคันเดียวกันมา
เออ
บ่แม่น บ่แม่น
เนี่ย
ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่
ไก่
บ่ไก่กับไข่อันนั้นมาก่อนกัน
ไก่ก่อนเกิดก่อนก่อน
ถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่
เอาดิ
มันมามาพร้อมกัน
ไก่กับไข่
ค่อยมีเหตุผลเอา
อันนั้นมาก่อน
ไก่เกิดก้อนเหรอวะ
ไก่เกิดก่อน
ไม่ใช่
เพราะว่าอะไรอาจจะว่าอะไร
เออเอาพอเดี๋ยว
สระไอ
ฮะ
สระไอ
ก็คุณถามไก่กับไข่อ่ะ
ไก่ อ้าวไก่กับไข่ยังมาก่อน
อะไรมาก่อน
บ่ได้ถามว่าสระไอหรือว่าไก่หรือว่าไข่
ว้า
สระถ้าถามว่าสระไอก็กอไก่สระไอกอไข่อะไรมาก่อนจะต้องถามอย่าง
เออ
เออ
นี้โอ้
ถามว่าไก่กับไข่เนี่ยเกิดกันคือก่อไก่แหละจึงมาขอไข่สิ
เออ
เออ
ว้าวที่ถามว่าไก่กับไข่ยังมาก่อน
เออ
เออฮะ
มาก่อน
เออเขาก็ถามถูกอยู่ไก่กับไข่อะไรมาก่อน
อืม
อืม
เออก็สระไอไงมาก่อนก็ถูกอยู่
ไปไปที่ก่อน
ไปคิดก่อน
มันมาพร้อมกันแหละแล้วเดี๋ยวมา
พรุ่งนี้คำตอบค่อยมานะ
ไอ้ก้อยไหวดู
เออคิดบอกอยู่ลืมละเลย นั่งคิดก่อนคิดบอก
ไอ้รถลองมึง
เอาคิดก่อนเอาก็ไปเตรียมตัวเนาะ
เสียแน่
อะไร
ลองลองลอง
คิดอะไรไก่กับไข่อ่ะ
เออ
บอก
สวดผู้รูมีหูอยู่ทางกล้องบ่เป็นเสื้อพี่น้องบ่ได้ลองหูเซ็ตบัดนี้
ฮะเอาใหม่ดิช้าๆหน่อยสิสวดปูรู
เดี๋ยว
สวดปูรู
มีหู
มีรูอยู่กลางป้อง
มีลูกอยู่ข้างล่าง
เออมีรูอยู่ข้างล่าง
ไม่ใช่
บ่เป็นเสื้อพี่น้องบ่ได้ลองหู
ไม่ได้เชื่อพี่น้อง ไม่ได้ลองรูพี่อันแน่อะมันต้องระดับพี่อันแน่แล้วตอบคำเนี้ย
เอา
ภาษาลาวฟังมาทึกฟังมาหู้ความ
เดี๋ยวให้แพ้เป็นไร
ที่มันสวดอ่ะมีรูอยู่ข้างล่างอ่ะพี่
สวด
ไม่รู้
ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องไม่ได้ลองครับ
วิทูลรู้ไหมวิทูล
อันเป็นคนเยอะมาหัน
เดี๋ยวนะคิดก่อนคิดก่อนอ่ะ
ครับ
ไม่ได้ลองรูครับพี่
อ่ะ มีมีคำใบ้ไหมมีคำใบ้ไหม
นี่พี่แน่ยิ้มเลยเนี่ย
หน้าเออหน้าเนี่ยคิดไม่ดีแล้ว
พี่แน่พี่แน่ยิ้มใส่เลยนี่อยากตอบ
ได้คิดไม่ดี
เมา
มากเลยนะ
ได้คิดไม่ดี
เมาเมาเมา
พี่แน่อยากตอบมากเลยนะเนี่ย
ไม่ตอบ
หน้าตาคิดไม่ดีแล้ว
ไม่ไม่
หน้าตาคิดไม่ดี
ไม่รู
มีคำใบ้ไหมขอใบ้หน่อยดิคำใบ้คำใบ้
เอาก็ ผมมีใบแล้วใบกระทืบตัว
เอา
เนาะ
เอาใบ้ให้แบบใกล้เคียงก็ได้ตัวแบบไม่ถูกก็ได้ตัวใบ้แบบใกล้เคียง
เอา กาบอกอะเด้สิ่งที่มันมี อ่าสวดสวดทางเทิง
สวดอยู่ข้างบนมีสวดสวดอยู่ข้างบน
ครับ มีรูอยู่ข้างล่าง
มีรูอยู่ข้างล่าง
ถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ลองอะรูครับ
อะไรอ่ะ
นั่นสิอะไรกุ๊กกิ๊กคิดเร็ว
เฮ้ยทำไงล่ะ
เออก็ว่า
เฉลยมา
เลย
แหวนมีหัว
เลยเฉลย
ฮะ
แลนมีหัว
แหวนมีหัวครับ
ทำไมถึงไม่ยติพี่น้องจะไม่ได้รอภาษาแหวน
อ้าวแหวนค้ำแหวนเพชรเนาะว่าให้ให้แต่ญาติพี่น้องตัวให้คนรู้จักตัว
อ๋อ
คนบ่รู้จักเขาก็ซิ่งตัว
อ๋อ
โอ้
อันนั้นก็เอาเอาคำถามแม่ดู
เนี่ยถึกใจแล้วเนี่ยถึกใจ
ที่ไปถามมูตัว
ที่ไปถามมูตัวเนี่ยเก็บมาได้มาเก็บกับข้อมูลเนี่ยนะ
เฮ้ยนี่มันคำถามเด็กปสอง กุ๊กกิ๊กบอกปสองนั่นเล่นการคำแบบนี้นี่
เอ้า
เอ ไอ ก็นั่งจับอยู่
ค่อยค่อยถามเจ้าเจ้าตอบหมายถึงนะถูกเอาไป
เออ
เออเอา
ร้อยหนึ่งถ้าไม่ถูกใจมาบาทเดียว
เออ
โอเค มีเหรียญบาทอยู่
อ่า หนึ่งสอง สามสี่เลขต่อไปเลขอะไรอย่าง
หนึ่งสองสามสี่ก็
ตอบตอบเอาแท้วะ
หนึ่งสองสามสี่
จะฟังหนึ่งสอง
เอาไป หนึ่งสอง
สามสี่
หนึ่งสองสาม
เลขต่อไปเลขอีหยัง
หนึ่งสองสามสี่เป็นห้า
อ้าวค่อยเฉลย
อืม
หนึ่งสองเป็นเท่าไหร่
เป็นสาม
สามสี่เป็นเท่าไหร่
เจ็ดบวกสาม
เป็นเจ็ดไงเจ้าก็ตอบเนี่ยโอ้โง่แท้เนี่ย โอ้ เจ้าฟังคำถามหนึ่งสองอ่าเขาบอก
อ่า
สามสี่เลขต่อไปจะเป็นค่อยเว้นวรรคให้เจ้าเบิ่งฮะหนึ่งสองเขาก็แล้วก็คือสามสี่
อ่า อ๋อ
เออเป็นคำตอบค่อยไม่ใช่คำตอบเจ้า
เข้าใจ ลูกตอบอย่างกับบ่ถึก
เออเนาะ
ไม่ดีหรอกค่อยมีตัวออก
เออ
ไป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 
ไอฟิง ฟิง ไอฟิงมีบ่
คิดไม่ออกตอนเนี้ย
เออ
พี่โรด
ขอขอไปนั่งคิดหนึ่ง
ไปไป
ไปอาบน้ำ
ไปไปไป
เอามามากลับมามามา
คนข้างบ้านคนไกลบ้านชอบอะไรมากกว่ากัน
ถามกุ๊กกิ๊กใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่มาถาม ถามไอ้ต้อยมึงตอบมาดิว่า
นี่ครับ
ถามกุ๊กกิ๊ก
เอาเหรอเออเอาเอาพี่แน่กันเลยเอา
อ่ะฮะ แต่ก่อนอาจจะชอบคนไกล
ครับปัจจุบัน
แต่คน ปัจจุบัน ชอบคนใกล้ครับ
ทำไมครับ
เพราะคนไกลเขาไม่เห็นเรา
เออ
อ่าแล้วคนใกล้ครับ
เออ คนใกล้เขายังเห็นอยู่เราอยู่ในสายตา
ครับเมื่อเมื่อเขาไม่มีอะไรเขาก็ทักมาหาเรา
หมายถึงใคร
คนใกล้แหละครับไม่คนไกลเลย
เอาคนใกล้นะเออจริงอยู่นะ ยืมได้ให้ค่อย
พลาดพิง
เออ
พลาดพิงเอาถามกุ๊กกิ๊กคนใกล้กับคนไกลชอบคนไหนคะ
ยิบได้เบิร์ด
ก๊อฟก๊อฟก๊อฟอยู่ไกลอยู่ใกล้ก๊อฟอยู่ไกลอยู่ใกล้
ข้างบ้านเลย
แค่ข้างบ้านเอ้ง
โอ คนใกล้สิเงี้ย
แค่ข้างบ้าน
เอาใกล้ใกล้ใกล้ค่ะ
เออ
ไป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 
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
ไปเราไปเล่นน้ำต่อยุงกัดยุงกัดยุงกัด
ไปไปไป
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 ไป แล้วเราก็มาเล่นน้ำกันต่อหลังจากที่เราไปหลอกลวงถามคำถามกับหนุ่มๆมาแล้ว
ใช่ถูกเขาถามกลับตอบที่ได้คำตอบได้คำหนึ่ง
ฮะ
ตอบได้คำหนึ่ง
คำว่าอะไร เออ
ไม่มีอยู่จริง
เออไม่มีอยู่จริงมันอะไรในโลกไม่มีอยู่จริง
แมน
ถูกข้อเดียวนอกนั้นผิดหมดเลย
เออเออ อันนั้นไอ้ตุ้ยมาเดินเถอะวะ
ฮะ อะไรนะอะไรมีรู
<laughs> กำลังจะเก็บกำ จะเก็บกำไปถามเพื่อนนี่
อะไรนะมีรูอยู่ตรงปล่องอะไรนะบอก
อะไรมีรูไม่ใช่ มีรู
มีรูอยู่ มี ข้างบนมีขอมีอะไรนะ ชี้ชี้ขึ้นนะภาษาเราพูดอะไร
นิ้ว
<laughs> ลืมแล้ว
อ้าวโดย ข้างบนมี อย่างวะ
มีฟอน
มีฟอนยัง
เออ
มาเมียน
ใช่ ข้างบนมีฟอนข้างล่างมีรูไม่ใช่ญาติพี่น้อง
ไม่ได้ลอง
ไม่ได้ลองเออ
ข้างบนอ๋อเดี๋ยว
มีฟอนนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูคลิปก็ได้เออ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 ไป
เออแล้วไปดูในคลิป <laughs> ไปไปไปโอเคบายบาย
คำพวดปสองก็จะจบลงสำนี้แล้ว
โอเค
แล้วเราก็จะไปกันแล้วไปอาบน้ำกันต่อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
บายบาย บายบายสวัสดีค่ะ
ตรงนู้นก่อน
ถ่ายถ่ายช่วยกันเด้อ
ฮะ
พี่วันไม่ต้องไปหรอกมันเสี่ยง
หนูไม่ไปด้วยอยู่แล้ว เอ้าไม่ได้เดินข้ามเหรอ
ไม่จะเอาเรือไปตรงนู้น
แล้วคุณจะข้ามมายังไงคะคุณกุ๊กกิ๊ก
เอาเรือไปไง
แล้วคุณจะกลับมายังไงตัวคุณอะ
เอาเรือไปอีกแล้วก็ เอาอันนั้นมาตั้งช่วยกันเอาเรือตัวนั้นมาช่วย
ฮะ
พ่อได้นอนแข่งปนั้นคุณอ่ะโอ้เราเก็บปีเดียวว่างรวยเลยพี่นานสวายให้เราคุยยุคปีสุขมาก่อน
อ้าวอันนี้เรือของน้องเขาเหรอเรือของน้องน็อตเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
นี่เราเล่นเรือเขาโดยตลอดเลยเหรอ
ใช่ เสียเล่มาอีกแล้ว ไม่ก็เอาอันนั้นมาพาดน้ำก้อนเดียวนะ
จะขับรถจากข้ามบ่ จะขับรถจากข้ามบ่
แม่มาดิ โอ้โอ้โอ้ น้องนี่ก็มาแล้วมีกันหมดเลยไอ้ที่แล้วเขาแม่เอออันชอบเลย
บ๊ายบาย
ไปนำว่ะบ๊ายบาย พ่อ ลองเบิ้งว่าชิรอดบอก นี่กำกำกำ
ไป
อ้าวไอ้น็อตแป๊บนึง อ้าวไม่คือเป็นยังไงเนาะ
ให้ทำยังไงให้ช่วยจับไหม
ช่วยช่วย ดึงกลับไปก่อน
ดึงกลับไปก่อน
ได้แล้วคนที่ยู่ไปอย่างยู่ไปมันกับ ไปพุ่งอะไร
ให้เอียงทางนี้บอกให้เอ้ยเอียงทางนี้ช่วยบอก
ได้แล้วยังเอาวัน
กุ๊กกิ๊กขึ้นเรือ แล้วให้เอ้ยผลักมาทางนี้มันบอ
เอาไปทางไหนเอาหัวไปทางนั้น
เอาหัวไปทางนั้น
เลย
เอาหัวไปทางนั้น
นั่นมันผ่านจากไหนนอนนั่นมันบอกปีนมา
ได้หรือยังได้หรือยัง
ได้แล้วไปเลยไปก่อนนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แกงก่อน
ฮะ เหรอ อยู่ไหน